สวัสดีวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็จะมาตัดหญ้าซะหน่อยนะครับผมนะ หญ้ารกเหลือเกินละเดี๋ยวตัดหญ้าเลยดีกว่านะ สำหรับชุดที่ใส่วันนี้นะครับ ดีไซน์เองนะครับ ตัดเย็บเมื่อเช้าเนี่ยนะครับนะ อ่ะไป ตัดหญ้ากันครับผม สำหรับเครื่องตัดหญ้าจีนนะครับผม ตัดหญ้า3ครั้งนะครับ ครั้งละประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันออก ทุกครั้งหลังใช้งานแล้วก็สตาร์ทเครื่องจนน้ำมันหมด จากคาบูนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่วายนะครับนะเจอจุดอ่อนจนได้นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าจีนนะครับผมนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ดูคลิปได้นะครับผมนะถอด น็อต4ตัวที่ยึดถังน้ำมันนะครับสำหรับ เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับเป็นถังน้ำมันล่างนั่นเองนะครับถังน้ำมันล่าง เขาก็จะใช้เป็นคาบูแบบดูดนะครับซึ่งต่างจากถังน้ำมันล่างให้คาบูบนจะใช้เป็นแรงโน้มถ่วงจ่ายน้ำมันลงคาบูนะครับเหมือนคาบูรถเครื่องทั่วไปนะครับส่วนเจ้า ถังน้ำมันล่างเนี่ยก็จะใช้คาบูเป็นแรงดูดขึ้นมานะครับเจ้าปัญหาก็คือเจ้าปั๊มตัวนี้นะครับผมนะจะมีลูกยางเป็นกลวยๆใสๆนะครับไว้บีบอัดน้ำมันดูดน้ำมันจากถังขึ้นมาเลี้ยงคาบู พอเครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ คาบูก็จะดูดแว็กเข้าไปเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ปัญหาคือมันละลาย สู้แก๊สโซฮอล์ไม่ได้นะครับผมนะ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ในค้าออนไลน์หรือ ร้านอะไรเครื่องตัดหญ้าทั่วไปนะครับใช้ได้ร่วมกันได้นะครับสำหรับ เจ้า ลูกยางกดนั่นเองนะครับนะ ก็จะซื้อของ Honda ใส่ก็ได้ หรือจะซื้อของเทียบใส่ก็ได้นะครับนะ ก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ขันน็อต4ตัวออกมานะครับนะเจ้าน็อต4ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวยึดระหว่าง ถ้วยปั๊มนะครับแล้วก็แผ่นไดอะแฟรมด้านในนะครับก็คือถอดน็อต4ตัวนี้แล้วก็จะหลุดมาทั้งยวงนะครับหลุดมาทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับดูคลิปผมแล้วไม่ต้องกลัวผมทำพังมาหลายตัวแล้วครับนะ น็อต4ตัวความยาวเท่ากันหมดนะครับผมนะแล้วมันก็จะหลุดออกมาทั้งยวงแบบนี้นะครับ แผ่นไดแฟรมนะครับทำหน้าที่ดูดปั๊มอัดน้ำมันขึ้นนะครับผมนะแต่เจ้าปัญหาของมันก็คือนี่ ถ้วยยางแต่ผมปาทิ้งไปแล้วแหละ นะครับไม่ต้องสนใจครับผมนะ แกะลูกนี้ออกนะครับเราจะเห็น นะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ เหลือแต่กรอบ <laughs> เหลือแต่ตัวเรือนมันนะครับนะ นี่ตัวเรือนมัน ซื้อลูกยางของแท้ของ Honda ก็ได้นะครับหรือ ยี่ห้ออื่นๆนะครับนะเขาจะทำมา แบบเดียวกันความโตเท่ากันหมดทั้งของแท้ของเทียบของไต้หวันของจีนอะไรนะ ซื้อที่ไหน สะดวกซื้อที่นั่นครับนะ ลักษณะเท่ากันหมดนะครับ แบบครอบ กลมๆนะครับมันก็ซื้อมาก็จะครอบแบบนี้นะครับแล้วจะเป็นเต้านมขึ้นมาแต่ผมบีบซะเต้าแตกแล้วสินะอ่ะรออะไร ไม่เป็นไร ว่างั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็รื้อทำความสะอาดเลยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สอนรื้ออย่างเดียวนะครับ สอนประกอบไว้คลิปหน้าครับตรวจติดตามมาเลยครับ